สวัสดีลูกๆป หก ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูตั๊กอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยห่างหายกันไปนาน เพราะว่านักเรียนปิดเทอมไปอย่างยาวนานเลยนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย หวังว่านักเรียนทุกคนของคุณครูนะคะ จะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ และหวังว่าเราจะได้พบกันในชั้นเรียนเร็วๆนี้นะคะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป หก นะคะ เล่มที่หนึ่งที่คุณครูแจกไปให้แล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือดูในหน้าที่สองประกอบกับคุณครูไปด้วยเลยนะคะ สำหรับในเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องวิทยาวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ และเป็นหัวข้อย่อยนะคะ ในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ คุณครูมีคำถามอยากจะถามนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนคิดว่าเราสามารถใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการค้นหาคำตอบในสิ่งที่เราสงสัยได้อย่างไร คุณครูให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะคะ เอ๊ะ ถ้าเราสงสัยในสิ่งสิ่งหนึ่ง เราจะใช้วิทยาศาสตร์ช่วยในการหาคำตอบได้หรือไม่คะ อ่า คำตอบของนักเรียนเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ ในหนังสือเรียนในหน้าที่สี่นะคะ ประกอบกันไปเลยนะคะ เป็น ชวนอ่านชวนคิดนะคะ ก่อนเรียนในตอนที่ว่าเนื้อสัตว์เป็นอาหารหลักหมู่ใดนะคะ อ่า มาดูกันเลยนะคะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ เขาเกิดความสงสัยนะคะ ก็เลยคุยกันนะคะ เด็กผู้ชายพูดว่า สงสัยจัง เนื้อสัตว์ต่างๆ จัดอยู่ในอาหารหมู่ใดกันนะ เด็กผู้หญิงตอบต่อไปว่า หนูคิดว่าเนื้อสัตว์จัดอยู่ในหมู่ที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ อ่า เด็กสองคนนี้นะคะ เขาคุยกัน นะ คนหนึ่งสงสัยว่า เอ๊ะ เนื้อสัตว์ที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ย มันจัดอยู่ในอาหารหมู่ใด เด็กผู้หญิงก็เสนอความคิดของตัวเองมาว่า เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกโปรตีน แต่ว่าเรายังไม่มีคำตอบที่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น เด็กๆสองคนนี้เขาก็เลยไปค้นคว้าหาคำตอบนะคะ โดยเด็กผู้ชายนี่ยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในการสืบค้นหาข้อมูล ส่วนเด็กผู้หญิงเปิดตำรานะคะ เปิดหนังสือเพื่อหาค้นหาคำตอบ มาดูกันนะคะว่าเขาได้ความรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวหนูลองอ่านในหนังสือดูนะคะ งั้นเรามาลองค้นหาข้อมูลกันดูนะ อ่า ทั้งสองคนก็สืบค้นข้อมูลโดยใช้เทคนิควิธีที่แตกต่างกันนะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่สืบค้นข้อมูลละสองคนนี้เขาก็มานั่งคุยกันค่ะ เด็กผู้ชายพูดว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบอกว่าเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วชนิดต่างๆ อยู่ในอาหารหมู่ที่หนึ่ง ซึ่งอาหารประเภทนี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนแก่ร่างกาย เด็กผู้หญิงพูดเสริมต่อว่า ข้อมูลในหนังสือก็บอกว่าเนื้อสัตว์จะเป็นอาหารหมู่ที่หนึ่งค่ะ หลังจากที่ทั้งสองคนได้คุยกัน เขาก็เลยสรุปได้ว่า งั้นเราก็สรุปได้ว่า เนื้อสัตว์จัดอยู่ในอาหารหมู่ที่หนึ่ง ให้สารอาหารประเภทโปรตีน อ่า เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านนิทานหรือการ์ตูนเรื่องสั้นนี้ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเด็กสองคนนี้เขาเกิดปัญหาหรือข้อสงสัยขึ้นมา หลังจากนั้นเขาใช้เทคนิคกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบว่าเนื้อสัตว์ที่เขาสงสัยเนี่ยมันจัดอยู่ในอาหารหลักหมู่ใด ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือจัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่อยู่หมู่ที่หนึ่งนั่นเอง ซึ่งให้สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ จะสังเกตว่าเด็กๆเนี่ยเขาใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการค้นหาคำตอบ เอ๊ะ และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ว่านี้มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เด็กๆเขาใช้นะคะ หรือที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มาดูเลยค่ะ อันดับแรกต้องเกิดจากการสังเกตเลยค่ะ เมื่อเราสังเกตเราก็จะเกิดข้อสงสัย เกิดสิ่งที่เราอยากรู้นะ หรือเราอาจจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาสืบค้นหาข้อมูลนะ เพื่อว่าเพื่อที่จะหาคำตอบที่เราต้องการนะคะ หลังจากสืบค้นข้อมูลเราก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ที่ได้ว่า เอ๊ะ มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนนะคะ หรือข้อมูลบางอย่างไม่สามารถหาได้จากในตำราอาจจะต้องใช้วิธีการทดลองเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบ หลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลทำการทดลองอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาอภิปรายผลร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดค่ะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เขาบอกว่า กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งวิธีการและขั้นตอนที่เราใช้เพื่อค้นหาความรู้อย่างเป็นระบบและมีแบบแผนนะคะ ซึ่งจะเรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง แบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ สาม จิตวิทยาศาสตร์ จำให้ดีนะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็นวิธีการค่ะ ทักษะค่ะ และก็จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ สำหรับหัวข้อแรกวิธีการ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ เป็นขั้นตอนของการทำงานอย่างเป็นระบบที่นักวิทยาศาสตร์ใช้แสวงหาความรู้ ค้นหาข้อเท็จจริงที่เป็นคำตอบของปัญหาหรือสิ่งที่สงสัย ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิทยาวิทยาศาสตร์ได้ โดยมีอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์มี ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง คือการระบุปัญหาหรือตั้งคำถาม ขั้นตอนที่สอง การตั้งสมมติฐานค่ะ ขั้นตอนที่สาม การรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สี่ วิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนที่ห้า การสรุปผลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของเด็กชายคนนี้นะคะ เขาสังเกตว่าขนมปังที่อยู่บนโต๊ะของเขาเนี่ย มีอะไรขาวๆมันติดอยู่ที่ขนมปังนะคะ เด็กชายคนนี้สังเกตเห็นแล้วก็ เอ๊ะ มีอะไรสีขาวๆอยู่บนขนมปังนะ ดูเหมือนเป็นเส้นใยเกาะกันอยู่ด้วย อ่า เขาเกิดความสงสัยใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็คือการระบุปัญหาหรือตั้งคำถามค่ะ ซึ่งเป็นการตั้งคำถามปัญหาหรือข้อสงสัยจากที่เราสังเกตเห็นนะคะ การสังเกตนี่ก็คือต้องใช้ประสาทสัมผัสนะคะ ไม่ว่าจะตาดู หูฟัง จมูกดมกลิ่นนะคะ มือสัมผัสหรือว่าลิ้นรับรสนะคะ ก็จะมาช่วยในการสังเกตแล้วก็ใช้ในการตั้งคำถามหรือข้อสงสัยของเรานะคะ อ่า ก็จะช่วยทำให้การสังเกตสิ่งต่างๆเนี่ยละเอียดและก็รอบคอบนะคะ ต่อมาค่ะ เด็กชายบอกว่า หรือสิ่งที่อยู่บนขนมปังน่าจะเป็นผงแป้งที่ใช้ทำขนมปังหรือเปล่านะ อืม เอ๊ะ ไอ้เจ้าขาวๆอาจจะเป็นผงแป้งที่เหลือจากการทำขนมแล้วมันหกอยู่หรือเปล่า อันนี้คือขั้นตอนไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นขั้นตอนของการตั้งสมมติฐานค่ะ การตั้งสมมติฐานก็คือการคาดเดาคำตอบ หรือการคาดคะเนคำตอบของคำถาม หรือสิ่งที่เราสงสัยไว้ตอนแรกนั่นเอง โดยการคาดเดาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเดามั่ว ไม่ใช่นะคะ นักเรียนจะต้องใช้ความรู้ หรือใช้ข้อมูลที่มีอยู่เดิมเนี่ยมาใช้ หรือสามารถตรวจสอบได้จากการสังเกตเนี่ยหรือทดลองนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ข้อมูลนะคะที่ที่เรารู้มานะอย่าอย่าไปเดามั่วนะคะ ขั้นตอนของการตั้งสมมติฐานนะคะ ต่อไป นะเด็กชายคนนี้เขาก็ลองมาสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะคะก็ทำให้เขารู้ได้ว่าอ๋อรู้แล้วสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นใยขาวๆที่อยู่บนขนมปังก็คือรานั่นเองเป็นไงคะหลังจากที่เขา ตั้งคำถามนะสงสัยแล้วเขา ตั้งสมมติฐานนะคือการเดาคำตอบล่วงหน้าเขาลองมาสืบค้นในอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะทำให้เขาได้ข้อมูลนะคะว่าอ่ะไอ้ขาวๆนั้นน่ะมันคืออะไรขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลค่ะเป็นการรวบรวมข้อมูลหรือค้นหาคำตอบของวิธี ของปัญหานะคะด้วยวิธีการต่างๆเช่นอาจจะสังเกตสำรวจสืบค้นข้อมูลทดลองสร้างแบบจำลองนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงมานะคะแล้วก็จดบันทึกไว้ค่ะ เด็กชายนะคะหลังจากที่สืบค้นข้อมูลเขาก็พบว่าราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีโครงสร้างเป็นเส้นใย เราจะพบราได้บนอาหารต่างๆหากพวกเราเผลอรับประทานราเข้าไปมากๆจะทำให้เกิดอันตรายได้ นี่ก็คือข้อมูลที่เขาได้รับเพิ่มเติมนะคะขั้นนี้เป็นขั้นของการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะเป็นการนำข้อมูลนะคะที่รวบรวมได้ด้วยวิธีการต่างๆอาจจะมาจากหลายแหล่งนะเวลานักเรียนสืบค้นข้อมูล นะก็ไม่ใช่ว่าดูจากเว็บไซต์เว็บเดียวนะคะนักเรียนจะต้องสืบค้นจากหลายๆเว็บไซต์แล้วก็นำมา วิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วก็สรุปผลเป็นความคิดของตนเองนะคะมาแปลความหมายหรืออธิบายความหมายของข้อเท็จจริงเพื่อนำไปสู่การสรุปผลนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆคนนี้ทำอะไรคะ เด็กผู้ชายขนมปังที่มีราขึ้นแล้วเราไม่ควรรับประทานเพราะจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะเขาสรุปผลค่ะ ข้อนี้นะคะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางวิทยาศาสตร์โดยเป็นการสรุปผลของข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ผลแล้วเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่เขาคิดไว้เนี่ยกับ ความจริงนะมันเป็นยังไงมันตรงกันไหมนะสรุปผลมันตรงกับสมมติฐานที่ตั้งไว้เมื่อตอนต้นหรือไม่นะคะจากนั้นนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะซึ่งเด็กชายคนนี้รู้ว่า ไอ้เจ้าขาวๆที่เขาเห็นอยู่นั้นมันคือเชื้อราและก็รู้ว่าเชื้อรานั้นอันตรายเพราะฉะนั้นขนมปังสองชิ้นนี้จึงถูกทิ้งในที่สุดค่ะ อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวเราลองมาสรุปนะคะกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมดห้าขั้นตอนด้วยกันค่ะเรียงตามลำดับดังนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งระบุปัญหาหรือตั้งคำถามขั้นตอนที่สองตั้งสมมติฐานหรือก็คือการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าค่ะ ขั้นตอนที่สามเป็นการรวบรวมข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่สี่วิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนที่ห้าคือการสรุปผลค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งมีด้วยกัน ห้า ขั้นตอนง่ายๆนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูจะต้องจำได้อย่างแน่นอน ซึ่งหากคนใดนะคะ นักเรียนคนใดยังจำไม่ได้หรือว่าติดตามบทเรียนแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนได้นะคะ หรือ จะอ่านหนังสือล่วงหน้าได้ยิ่งดีเลยนะคะ ซึ่งในคลิปหน้านะคะ เราจะมาเจอกันในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และก็จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูส่งไปให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ